ย้อนกลับไปภาพวงจรปิดเมื่อวานก่อนกรณีน้องรังสิมันใช่ไหม
ใช่น้องฮามีน
ซึ่งรังสิมันชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ฮามีนค่ะ
ฮามีนน้องเป็นอิสลาม
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าน้องกับเพื่อนๆก็ยอมรับว่าน้องเนี่ยเขาตั้งตัวเองเขาเรียกชื่อกลุ่มว่ากลุ่มซุ้มโจร
ค่ะ
แล้วก็ไปโดนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือมัจจุราชรางรถไฟเห็นบอกว่าไล่ยิงกัน
ค่ะ
มันมีการไปเผชิญหน้ากันเปิดวงจรปิดหน่อยนะฮะแล้วหลังจากนั้นฮามีนหรือว่าน้องรังสิมันเสียชีวิต
ค่ะ
ตอนที่มีการปาระเบิดแล้วเขาบอกกระสุนก็ออกมาด้วย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ลั่นไกล
ยิง ค่ะ
ยิงทางด้านของน้องรังสิมันหรือฮามีนจนตาย
ค่ะ
จนเมื่อวานนี้พอเราไปได้วงจรปิดมา
อืม
ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาไปเชิญน้องคนหนึ่งฉายาคือปลื้ม ห้าจี
ค่ะ
ดูภาพตอนที่สอบปลื้ม ห้าจี หน่อยนะฮะ ประเด็นก็คือเมื่อวานนี้เนี่ย ตอนที่ตำรวจคุมตัวปลื้ม ห้าจี มาสอบปากคำเนี่ยปลื้มเองเนี่ยเขาปฏิเสธนะฮะว่าเฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะพี่
ค่ะ อืม
แล้วล่าสุดเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนะฮะคือเมื่อวานนี้เนี่ยมันมีข่าวออกมากันหลายที่
ค่ะ
บอกว่าเป็นหลานของศิลปิน
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ระบุหรอกว่าเป็นใครอะไรยังไงจนกระทั่งเข้าใจว่ามีการคงจะมีบางส่วนแหละไปเอ่ยชื่อเขาเลย
ใช่
ยืนยันนะฮะไม่ใช่หลานของเบิ้ลปทุมราช
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้มันจะมีภาพในอดีตที่น้องปลื้มเนี่ยขึ้นเวทีกับคุณเบิ้ลปทุมราช
ค่ะ
ไม่แน่ใจมีภาพในอดีตมาไหม ประเด็นก็คือคุณเบิ้ลเนี่ยเขาเคยแค่เหมือนกับสอนดนตรีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาไม่ได้เป็นน้าหลานหรืออาหลานกันนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเราติดต่อไปยังผู้จัดการของคุณเบิ้ลปทุมราช
คุณโหน่งค่ะ
คุณโหน่งยืนยันนะครับว่าเขาไม่ใช่ญาติกันและประเด็นก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดตัวของเบิ้ลปทุมราชเองเนี่ยก่อนหน้านี้เคยดูแลปลื้ม
อืม
ดูแลแบบไหน
ดูแลเป็นเพียงนักร้องในสังกัดเท่านั้นเป็นค่ายเพลงแบบไม่ได้ผูกสัญญากันนะคะก็คือรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆเท่านั้นอยากจะขอความกรุณาสื่อแล้วกันเช็คข่าวก่อนนะคะสำหรับคุณเบิ้ลนะคะ
อืม นี่ฮะ เพราะฉะนั้นคุณเบิ้ลยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
ค่ะ
ล่าสุดครับหลังจากที่คุมตัวมาเมื่อวานเราก็บอกแล้วว่าทางด้านปลื้มเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะ
ค่ะ
ตำรวจเนี่ยเขากันเป็นพยาน คุณผู้ชมครับปรากฏว่าวันนี้ทางทีมข่าวช่องแปดได้มีโอกาสเจอกับพ่อของคุณปลื้มเราก็ถามบอกพ่อข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมอยู่ๆปลื้มเนี่ยดันโดนตำรวจล็อกไปคนเดียวเพราะในวงจรปิดเนี่ยเอาจริงไม่ใช่แค่ปลื้มคนเดียวนะมันมากันเป็นแก๊งเลยนะตัดภาพไปวันนี้ฮะคุณพ่อครับ
ใช่ค่ะ โอ้ ค่ะ
คุณพ่อเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
คุณพินโยค่ะ
ได้ออกมาเปิดใจกับทางช่องแปด บอกว่าตัวเองไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้น โดยที่ไปที่มาเนี่ย คุณพ่อยังบอกด้วยว่าข่าวที่ออกไปเนี่ยนะฮะ มันทำให้ลูกเขาเนี่ยเสียหาย
อืม
วันนี้เห็นบอกแกร้องไห้เลยนะตอนที่คุยกับผู้สื่อข่าว
ค่ะ
ภาพที่คุยกับผู้สื่อข่าวนี่พ่อเล่าให้ฟังบอกว่า คือตัวปลื้มเองเนี่ยอยู่กับผมมาตั้งแต่เด็กปลื้มเกิดมาหนึ่งปีหนึ่งเดือนสี่วันเขาไม่เคยได้ไออุ่นจากแม่เขาเลยผมต้องเป็นฝ่ายสอนลูก แล้วก็บอกให้ลูกหลีกเลี่ยงในสิ่งที่ไม่ดีหูมีไว้ฟังสมองมีไว้จดจำอะไรที่ไม่ควรจดจำก็ไม่ต้องจดจำเมื่อก่อนลูกเคยมีเรื่องกับเด็ก เจ็ดแปด คนมาหาเรื่อง ลูกก็บอกว่าขอใช้มือไม่ใช้อาวุธสุดท้ายพอลูกผมสู้ไม่ได้ก็ยกมือไหว้ขอร้องชีวิตเพราะว่าปลื้มไม่มีอาวุธ
อืม
พ่อกำลังจะบอกว่าลูกไม่เคยพกอาวุธ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพอเมื่อวานนี้โดนสอบแล้วไปโยงว่าน่าจะไปเกี่ยวข้องกับการตายของน้องรังสิมัน
อืม ค่ะ
คุณพ่อก็เลยบอกขอความเป็นธรรมด้วยเพราะว่าตอนนี้ปลื้มสภาพจิตใจย่ำแย่ตำรวจสอบเจ็ดชั่วโมงเราก็ถามบอกแล้วตอนนี้ปลื้มกลับบ้านหรือยังเห็นบอกกลับมาแล้ว
ค่ะ
วินาทีที่ปลื้มกลับมาเนี่ยเห็นบอกเขานั่งคุกเข่ากราบขอโทษพ่อ
ใช่ค่ะ เขานั่งคุกเข่าอยู่กับขอบประตู แล้วก็มานั่งกราบพ่อบอกพ่อปลื้มขอโทษปลื้มไม่น่าไปหาเพื่อนแบบนั้นเลย ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยเห็นปลื้มก้มลงกราบเท้าจนกระทั่งมาเกิดเหตุนี้แหละค่ะพ่อบอกว่าอยากให้เข้าใจว่าปลื้มไม่ใช่หัวหน้าแก๊งปลื้มแค่ไปหาเพื่อนเท่านั้น อย่าใช้คำว่าปลื้มเป็นหัวหน้าแก๊ง
คืออย่างนี้เพราะเมื่อวานนี้คือเพื่อนของปลื้มนั่นแหละเป็นคนให้สัมภาษณ์สื่อทั้งหมด่ว่ากลุ่มเราเรียกว่าซุ้มโจร
อืม ใช อืม
มันก็เลยกลายว่าน้องเองเนี่ยก็เป็นนักร้องด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ร้องตามงานต่างๆแล้วพ่อก็บอกอ้าวแล้วพอเพื่อนมันพูดว่าไอ้กลุ่มซุ้มโจรและลูกผมจะทำงานต่อไปยังไงแล้วคุณพ่อยืนยันนะครับว่าน้องไม่ใช่หลานของคุณเบิ้ลปทุมราชแค่นับถือเขาแต่อย่ามาโยงว่าเป็นเชื้อสายกันไม่เกี่ยว
อืม ใช่ค่ะ
พอเจ็ดชั่วโมงเสียงดึงประตู ผมเห็นลูกเดินเข้ามาห้องแล้วนั่งคุกเข่าตรงขอบประตูคลานเข้าไปแล้วร้องว่า ก้มลงกราบตรงขาผมบอกพ่อปลื้มขอโทษ ปลื้มไม่น่าไปหาเพื่อนเลย ปลื้มจะมาซื้อเสื้อแต่เพื่อนโทรหา ผมเห็นลูกผมร้องไห้ผมพูดอะไรไม่ออก แล้วลูกผม ผมจำไม่ได้ว่าลูกผมแบบ ไม่ใช่ปลื้มเลยผมนึกว่าเป็นนิโกหรือเป็นคนที่แบบอดหลับอดนอนไม่ได้พักผ่อนโทรมมาก คลานเข้ามา ผมไม่เคยเห็นลูกก้มลงกราบขาผมอย่างนี้ พอปลื้มจะกราบผมแต่ละปีตอนนี้เขาเรียนประถม คือวันแม่ เขาขาดความอบอุ่นเขาไม่มีแม่
คุณผู้ชมครับแล้วล่าสุดเนี่ยเอาแหละทั้งหมดตำรวจไม่ได้ออกหมายจับน้องปลื้มนะ
เขาจะ
ค่ะ
ยังจ้างงานได้ต่อไปเพราะว่าเขายังไม่ได้เป็นผู้ผิดเห็นบอกว่าวันนี้ เฟซบุ๊ก ของเบิ้ลปทุมราชก็มีการลงข้อความเอาไว้ ก็คือพูดง่ายๆคือคุณเบิ้ลเองเนี่ยได้มีการเขียนข้อความบอกผมสร้างคนให้มีกระแสและความสุขผมไม่เคยสร้างคนให้ถีบตัวเองลงไปที่ต่ำชะตากรรมบนโลกนี้อยู่ที่ผู้กระทำเองสุดท้ายไม่มีใครช่วยใครได้
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าวันนี้ตอนที่เราไปที่บ้านเนี่ยเราได้ไปเจอกับทางด้านของปลื้มเขาด้วย
ค่ะ
ซึ่งปลื้มเองก็เปิดใจกับเราเหมือนกันบอกพี่ผมไม่ได้เกี่ยวเลยกับเรื่องนี้อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับปลื้มเขาด้วยเนี่ยนะฮะ โดยปลื้มบอกว่าเอาว่าคดีความทั้งหมดเนี่ยผมก็อยากจะชี้แจงไม่ให้พี่เบิ้ลปทุมราชเขาได้รับความเดือดร้อนเราไม่ใช่ญาติกันแต่ผมนับถือเขาแล้วน้องก็ยังบอกอีกเนี่ยนะครับว่าผมเสียใจมากภาพคุณพ่อที่ร้องไห้วันนี้น้องบอกว่าที่ผ่านมาพ่อเนี่ยรักผมมากแล้วประเด็นคือเด็กวัยรุ่นดูข่าวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สักนิดนึงนะฮะเพราะว่า เหมือนกับน้องกราบเท้าพ่อบอกผมไม่น่าคบเพื่อนแบบนี้เลย
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายน้องก็ซวยฮะโดนตำรวจไปเรียกตัวมาและไอ้คนอื่นทั้งฝูงเนี่ยไม่รู้มันไปไหนหมดเนี่ยนะฮะ น้องบอกว่าผมกราบเท้าพ่อผมไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ผมขอโทษพี่เบิ้ลปทุมราชด้วยที่ทำให้พี่ต้องมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ผมยืนยันว่าผมไม่ใช่คนยิงครับ
ก็สภาพจิตใจนะครับพี่ก็อาจจะกังวลในเรื่องด้านที่ทุกคนกดดันนะครับพี่แล้วก็ ระแวงนิดหน่อยครับทาง ทางแบบว่า ยังไงเขาจี้นะพี่เนาะแล้วก็กลัวครับผมมันขออนุญาตไม่สามารถพูดนะพี่เพราะว่ารอคดีคืบหน้าไปอีกสัก นิดก็ได้พี่เดี๋ยวอาจจะเล่าให้ฟังเพราะว่าตอนเนี้ย ทางเจ้าหน้าที่เขายังไม่ให้อนุญาตให้พูดครับไม่ไม่ใช่ญาติครับพี่แต่คือทำงานอยู่ร่วมวงการด้วยกันเฉยๆครับพี่แล้วก็แบบว่า ผมว่ารู้จักแกมานานก็เท่ากับว่าแปดปีนะครับพี่แล้วก็ แกก็เหมือนแบบพี่ชายเหมือนพ่ออีกคนหนึ่งคอยสอนประมาณเนี้ยครับคุยพ่อแกก็เห็นบอกว่าร้องไห้อะครับพี่เราก็ เมื่อวานเดินเข้าไปก็กราบตีนแกเลยบอกว่าผมขอโทษจริงๆเพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยครับพี่นะครับก็อยากจะขอโทษนะครับว่าที่เรื่องไปเกิดเป็นอย่างนี้ให้พี่โดนด้วยให้พี่แบบว่าเสียหายนะครับ ก็ขอโทษจริงๆนะครับแล้วก็ขออนุญาตขอโทษทางครอบครัวนะที่ผู้เสียชีวิตได้ไปนะไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับพี่
เพราะฉะนั้นน้องไม่ได้ไปเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะตำรวจย้ำนะฮะไม่ได้ออกหมายจับ
ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันเมื่อช่วงเย็นปรากฏว่าที่โรงพักใช่ปะลูกปัดเกิดอะไรขึ้นอีกวันนี้
ใช่ค่ะ ช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจได้เชิญน้องปลื้มเนี่ยแหละค่ะไปสอบปากคำเพิ่มเติมขยายผลนะคะเพราะว่าตำรวจเนี่ยเชื่อว่าในปลื้มเนี่ยอาจจะเป็นคนชักชวนวัยรุ่นจากหลายๆที่มาแล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเป็นจังหวะที่พามา
คือตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นคำถามว่าปลื้มเนี่ยไม่ได้ยิงแน่ๆแต่น้องพอรู้ไหมว่าเพื่อนเนี่ยวันนั้นเกิดอะไรคือต้องบอกว่าปลื้มเนี่ยเขาอยู่กลุ่มมัจจุราชรางรถไฟ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ส่วนน้องรังสิมันเนี่ยเอาแหละอย่างที่บอกเนี่ยรังสิมันเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะ
ซุ้มโจร
สุมโจรใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ประเด็นก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยวันนี้ตัวของปลื้มก็ให้ความร่วมมือส่วนทางด้านรักษาการผู้การนครบาลสี่พลตำรวจตรีธนันทร ก็บอกว่าตำรวจรู้แล้วว่าเป็นใคร คดีนี้ ผู้ต้องหาน่าจะเป็นเยาวชนอยู่แล้ว
ค่ะ
เลยประสานให้มามอบตัวอ๋อ ไม่แน่ใจมีภาพของงานศพของน้องน้องอะไรนะ
ฮามีนนะคะ
น้องรังสิมันใช่ไหม
ค่ะฮามีน
ฮามินสักนิดหนึ่งคือน้องเป็นอิสลามเมื่อวานมีพิธีฝังศพน้องตอนที่เราไปสัมภาษณ์ครอบครัวเนี่ยนะฮะปรากฏตำรวจเพิ่งเปิดเผยว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ยคนที่ยิงน้องรังสิมันเนี่ยน่าจะมีปืนสองกระบอกเกี่ยวข้อง
ค่ะ ใช่ค่ะที่มัสยิด ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นมันก็เลยกลายว่าวันนี้พอสอบทางด้านของ
น้องปลื้มค่ะ
น้องปลื้ม เขาก็เลยต้องไปดูว่าปืนเนี่ยคือของใครกันแน่
อื
ยังไม่ได้ออกหมายจับใครทั้งสิ้นนะฮะแต่เดี๋ยวเราคงต้องรอพิจารณาหลังจากนี้ว่าปลื้มจะให้ข้อมูลมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ